เลิกกันไปแล้วกับคนนี้จะไปเจอคนใหม่ไหมและอนาคตความรักจะเป็นอย่างไร ก็บอกได้เลยนะ ว่าในคลิป 1 2 3เนี่ยมันก็จะวนเวียนอยู่นั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 3 หรือ 4 พี่ไม่แน่ใจเนาะ มันก็ยังขึ้นเรื่องราวในอดีตชาติของเรานะคะ ว่าเราก็เนี่ย มีแหละ ยังไงอะเลิกกับคนเก่าไปคนใหม่ก็มาแล้วมาเรื่อยๆด้วยนะ ต่อให้เรา มีความรักก็จะไม่สมหวัง และจะมีคนใหม่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ มันจะวนลูปชีวิตความรักแบบนั้นตลอด บางครั้งนะ เจอคนรักนอกใจ บางครั้ง รักสามเศร้าเราสามคนเนี่ย มันจะเป็นปัญหาที่เข้ามาเป็นวิบากกรรมในรูปแบบการชดใช้เวรชดใช้กรรมของเราในชาตินี้นะเนี่ยวิบากกรรมเนี่ย ที่เราต้องชดใช้นะมันแตกแขนงแตกสาขาเนี่ย มีใหม่มีเก่าได้ตลอด ชีวิตจะวนลูปแบบเนี้ยแต่ถามว่าจะคบกัน happy ending ยืนยาว มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองผัวเดียวเมียเดียวไหมมันไม่ใช่นะจ๊ะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไหมก็ไม่ใช่ เราจะเปลี่ยนไปเรื่อย หาความสุขไปเรื่อย ไม่มีความสุขที่เป็นนิรันดร์สำหรับเรา นะ และอย่างหนึ่งในหลักธรรมะพี่อยากจะบอกว่า ใด ๆ ในโลกเนี่ย มันไม่มีอะไรได้มาฟรี วิบากกรรมที่เกิดขึ้นคือกรรมที่เราเคยกระทำเมื่อในอดีตชาติ และปัจจุบันนี้คือการรับผลของมัน นะคะ แล้วก็ หนทางการแก้ไข มันก็มีแต่ กรรมก็เป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ทั้งหมด มันแค่บรรเทานะคะ นั่นหมายถึงว่าบุญที่เราทำใหม่มันก็ไม่มีบุญเก่าก็น้อย มันกำลังจะหมดไป กรรมที่เราทำมันก็เลยตามทัน นะคะทำให้ บอกเลยว่าชาตินี้ไม่เป็นบุคคลที่ไม่สมหวังเรื่องความรัก อย่าไปคาดหวังความรักจะต้อง perfect ผัวเดียวเมียเดียวมีลูกมีเต้าชีวิตเราจะไม่ใช่การความสุขของเราชั่วประเดี๋ยวประดาวชั่วคราว มีความสุขก็มีความทุกข์ตามกันมา ชีวิตเลยไม่ happy ending เท่าไหร่สำหรับเรื่องของความรัก